สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเจียร์ไร้สายนะครับ ยี่ห้อ BOSCH รุ่น GWX 18V-10 SC สินค้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ
พี่ตัวนี้จะถามราคาไหม
จะมีกล่องใส่เครื่องมือนะครับ อย่างดี1อันนะครับของ BOSCH ตัวเครื่องพร้อมกัดบางใบและก็มือจับนะครับ1อัน ใบคู่มือการใช้งานและใบประกันสินค้านะครับ ผ้าเช็ดเครื่อง แล้วก็ฝาไว้ปิด ช่องใส่บลูทูธนะครับ ช่องบลูทูธ ตัวนี้สามารถต่อบลูทูธได้นะครับ เพื่อดูกำลัง เพื่อดูแบตเตอรี่นะครับ แล้วดูฟังก์ชันต่างๆของเครื่องนะครับ
L
โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องก่อน ตัวนี้นะครับจะใส่ใบตัดได้ขนาด 125 มิลนะครับ หรือว่าใบตัดขนาด 5 นิ้วนะครับ ใบตัดใบเจีย ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 9,000 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้สามารถปรับความเร็วได้ 3 ระดับนะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ขนาด 18 โวลต์ เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อน โอเค ปุ่มตรงนี้นะคือปุ่มปิดเปิดของเครื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับความเร็วรอบนะครับ ตรงนี้ เครื่องพิเศษของตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นแบบ ใส่ใบตัดใบเจียได้อย่างเร็วนะครับ ดูด้านล่างก่อน ด้านล่างนะครับจะเป็นปุ่มแบบ กดล็อกแบบ X-Lock นะครับ เวลาเราใส่นะครับ เราก็ดึง สีแดงขึ้นมานะครับ ดึงสีแดงขึ้นมานะเดี๋ยวให้ดู นะครับ มันก็ตัวนี้มันก็จะกาง มันก็จะดันขึ้นมาเราก็ใส่ใบตัดใบเจียลงไปนะครับ ตัดไปเสร็จปุ๊บมันก็จะล็อกเดี๋ยวทำให้ดู นี่ครับ มันก็จะล็อกแบบตามรูปนี้เดี๋ยวดึงอีกทีหนึ่งผมจะให้เห็นแบบชัดๆนี่ครับ เป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของเครื่องกันนะครับ ผมจะใส่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ใช้ของ BOSCH ขนาด 18 โวลต์นะครับ ตัวเครื่องเวลาใช้งานแล้วจะมีไฟส่องสว่างออกมาด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้ความแรงเบอร์1นะครับเดี๋ยวเราจะปรับ มีความแรงเบอร์2แล้วก็เบอร์3นะครับ แล้วก็สามารถปรับลงได้นะครับลองปรับกด มาลงเป็นเบอร์2เบอร์1โอเค เรียบร้อย ไฟ LED จะติดอยู่นะครับต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับไฟถึงจะหยุดลงนะครับ เดี๋ยวเราจะอยู่จนกว่าไฟจะดับเลย โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับขอบคุณครับ